เพียรภาวนา ไปในตัว ฟังแล้วต้องทำไปตามทำไปพร้อมเลย ไม่จะไปคิดว่า ฟังแล้วออกจากนี้เลิก กลางคืนหรือพรุ่งนี้เมื่อเลินที่ค่อยจะทำอันนั้นไม่ดีอ่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลย ให้มันเห็นผลไปจักขึ้นในทันทีทันใด ครั้งพุทธกาลท่านฟังธรรมเทศนาโดยการสนใจ ในการที่ท่านฟังนั้นท่านสนใจโดยเฉพาะ ในเรื่องที่คล้องใจอยู่ พอดีฟังแล้วจิตใจมัน แน่วแน่ส่งไปตาม รสชาติของพระธรรมเทศนาคำว่ารสชาติในที่นี้นะคือว่า พอท่านเทศนามันไปถูกกับนิสัยไปถูกกับอุบาย กับสิ่งที่มันคล้องกับจิตกับใจ มันเลยได้รับรสชาติคือมันแก้ไขขึ้นมาในตัว เกิดความรู้ในเรื่องนั้นหมดสงสัยหายสงสัยในเรื่องนั้น เรียกว่าได้รับรสชาติ พระธรรมเทศนา เราฟังธรรมเทศนาก็เช่นนั้นเหมือนกัน ทำอย่างท่านเมื่อก่อน เราตั้งใจจดจ่อเฉพาะลงที่จิตคิด อยู่ที่จิตพิจารณาอยู่ที่จิต ธรรมะที่ท่านแสดง ก็ไม่ใช่แสดงที่อื่นแสดงลงที่จิต จิตมันติดมันคล้องอยู่ตรงไหน ท่านอธิบายเพื่อแก้ไขตรงนั้น มันไปถูกกับปม ของเราที่มันมันปมอยู่ตรงนั้นมันติดอยู่ตรงนั้นมันก็แก้ไขไปได้ เพราะฉะนั้นให้ทำไปพร้อมกัน ในขณะที่เราฟังอย่าให้เสียเวลา ให้ได้อุบายปัญญาเกิดขึ้นพร้อมกันในที่นั้น วันนี้จะแสดงถึงเรื่องกรรมฐานอีก โปรดหนึ่ง <coughs> ที่เรียกว่ากรรมฐาน กรรมะ คือการกระทำ ฐานะคือที่ตั้ง คำว่ากรรมฐานกรรมฐานในภาษาที่ เราฟังกัน ไม่ค่อยรู้เรื่อง เพียงแต่จับความหมายได้เล็กน้อย นอกกรรมฐานคือภาวนา แต่ความหมายจริงจังที่เราไม่ค่อยเข้าใจ กรรมะคือการกระทำกระทำด้วยใจ ไม่ใช่ทำด้วยกายไม่ใช่ทำด้วยวาจา เราจะเห็นได้อย่างเรานั่งกรรมฐานแล้วไม่มีปากพูดออกมา และการทางกายแล้วก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมา เรามีแต่จิตอันเดียว เรียกว่ากรรมะคือการกระทำด้วยจิต ฐานะคือที่ตั้ง หมายความว่า เราทำที่ตั้งให้มันมั่น เราทำที่ตั้ง เราทำที่ตั้งให้มันมั่นให้มันมีหลักฐาน ให้มันหนักแน่นมั่นคง ในแก่การกระทำ ภาวนาบริกรรมก็ตามหรือยกอุบายใดหนึ่งขึ้นมาพิจารณาก็ตาม คำว่าบริกรรมนั้น เราจะบริกรรม พุทโธพุทโธคือนึกถึงพุทโธ เอาอันเดียวเป็นอารมณ์ เรียกว่าบริกรรม หรือว่านึกถึงอานาปานสติมรณานุสติ ลมหายใจเข้าออกก็ดีหรือความตายก็ดี เป็นอารมณ์ จิตให้เกิดศรัทธาเชื่อมั่น ในบริกรรมนั้น ว่าเป็นของดีของถูกต้อง ให้มั่นอยู่ในสิ่งเดียว ไม่ได้สงสัยลังเล ว่านั้นดีอันนี้ไม่ดีอันนั้นถูกนิสัยนี่ไม่ถูกนิสัย เป็นการลังเลแล้ว เรียกว่าไม่ใช่กรรมฐานคือตั้งไม่มั่น ทำไม่มั่น นี่เรียกว่าบริกรรมกรรมฐาน คราวนี้อุบายอันใดซึ่งเราเคยพิจารณา เช่นเราเห็นอนิจจังของไม่เที่ยงในสังขารร่างกายได้เห็นทุกขังเป็นกองทุกข์ ตัวตนตัวของเราทั้งหมดเป็นก้อนทุกข์ อยู่ด้วยการลำบาก ยากเข็ญ แล้วเห็นเป็นก้อนทุกข์กองทุกข์เราเกิดความสลดสังเวชและเบื่อหน่าย อยู่ด้วยอาการที่ลำบากเดือดร้อน เราเอานั่นมาพิจารณาเป็นอารมณ์อยู่เดินนั่งนอน เห็นว่าเป็นกองทุกข์เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง เห็นว่าเป็นของไม่ใช่ตัวตน อันนี้เรียกว่า จับอุบาย ให้มันหนักแน่น เป็นที่ตั้ง ให้มันมีอารมณ์อันเดียว คือยึดมั่นในความ รู้ความเข้าใจ ในความชัดเจนแจ่มแจ้งของตน ในอุบายนั้น ตลอดอิริยาบถทั้งสี่ อันนี้ไม่ใช่ปริกรรม อันนั้นเรียกว่าอุบาย หนักแน่นในอารมณ์เดียว เชื่อมั่นในอารมณ์เดียว จริงใจในอารมณ์เดียว จริงเพราะพิจารณานั้นจิตมันอยู่ เพราะจิตไม่หวั่นไหว จริงนั้นเพราะจิตใจมันชัดเจนแจ่มแจ้ง เห็นเป็นความทุกข์โดยตนเองเห็นเป็นอนัตตาโดยตนเอง เห็นเป็นอนิจจังโดยตนเอง นั่นเรียกว่ากรรมฐาน ด้วยการยกอุบายขึ้นมาพิจารณาไม่ใช่ปริกรรม ปริกรรมเคยอธิบายในเบื้องต้น อันนี้เป็นอุบาย จับเรียกว่าจับอุบายได้ ผู้ที่จับอุบายได้ก็ดี หรือยังจับอุบายไม่ได้ก็ดี ที่จับอุบายไม่ได้คือว่ายังเป็นปริกรรมอยู่อย่างอธิบายในเบื้องต้น ก็ขอให้มันมั่น แล้วก็เป็นกรรมฐานได้ เรียกว่ากรรมฐานเจริญกรรมฐาน หัดกรรมฐานพิจารณากรรมฐาน เดี๋ยวนี้ในการทำความเพียรภาวนาคือกรรมฐาน มักลังเลสงสัย เข้าใจว่านั้นถูกอันนี้ไม่ถูก คนนั้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่าอย่างนี้ คนนั้นว่านั้นถูกคนนี้ว่านี้ถูกก็เลยลังเลสงสัย จับอันใดไม่ได้ ถ้าไม่เห็นชัดด้วยตนเองไม่เชื่อมั่นด้วยตนเอง แล้วก็เลยกวัดแกว่ง ลังเลสงสัยตลอดเวลา ภาวนากรรมฐานจนวันตายก็ไม่ได้สำ ไม่ได้สำเร็จกรรมฐาน จับกรรมฐานไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้จับหลักอันเดียว จากไหนก็ขอให้เอาเถอะ ถ้ามันมั่นในใจของตนเชื่อแน่วแน่ในใจของตนแล้ว ใช้ได้ทั้งนั้นน่ะ จากไหนก็ได้ เหตุนั้นถ้าหากผู้ใด ยังจับ อุบายไม่ได้ก็ใช้บริกรรมไปก่อน จะพุทโธก็ช่างหรือจะเอามรณังคือความตายพิจารณาความตายก็ได้ จะพิจารณาลมหายใจเข้าออกพิจารณาปาก็ได้ เอานั้นเป็นอารมณ์ คือบริกรรมคือนึกถึงเรื่องนั้นอยู่เสมอ จิตเรามานึกถึงสิ่งเดียวแล้วสิ่งอื่นมันก็หายไป ใจไม่ใช่หลายอย่าง ใจเป็นใจอันเดียวไม่ใช่หลายอย่าง ถ้าใจหลายอย่างมันต้องเป็นหลายคน อันนี้ใจอันเดียวยังเป็นคนเดียว แต่ที่มันวุ่นวี่วุ่นวายคือจับมันไม่ได้นะมันที่เรียกว่าหลายใจนะ เพราะใจมันเป็นของเร็ว จริง ใจเป็นของเร็วจริง คือว่าว่างอแงวิ่งนู่นวิ่งนี่เร็วจริงๆ ถ้าหากคนยัง ไม่มีกรรมฐาน คือว่าไม่ยกเอาตัวไอ้ บริกรรม มาเป็นอารมณ์แล้วจะเร็วจริงๆจับมันไม่ทันเลย ถ้าเราจับเอาอารมณ์มันเดียว ดังอธิบายมานี้ จะพุทโธก็ตามเราอรหังก็ช่าง อมรนังและนาปาอะไรก็ตาม จิตมันแนบเนียนในสิ่งเดียว สติควบคุมอยู่ในเรื่องนั้น จิตที่ว่าเร็วนั่นจะช้าลงไป จนกระทั่งเห็นจิต อาการของจิต เห็นตัวจิตเห็นอาการของจิต จิตนั่นจะเป็นของช้าลง คำว่าช้านี้หมายความเรื่องเรียกว่าเราควบคุมจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียวได้ นี่คำว่าช้าเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งควบคุมให้อยู่ในอารมณ์เดียวได้เราจะคิดนึกอันใดในรู้เท่าตลอดทุกขณะเวลา เรียกว่าเราฝึกหัดจิตให้เชื่องหรือควบคุมจิตได้ คราวนี้เราจะเชื่อมั่นล่ะ เพราะว่าอาการกรรมฐานกรรมฐานพิจารณากรรมฐาน ไม่ใช่หรอกของหลายอย่างหรอกของเดียวหรอก คราวนี้ใครจะชักชวนและใครจะว่ายังไง ไม่มีการสงสัยเลย ใจแน่วแน่ ลงในสิ่งเดียวเชื่อมั่นว่านี่กรรมฐานคืออย่างนี้ ตอนนั้นไปมันก็จะ เกิดความชอบใจพอใจ สติคือการควบคุมจิตสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอน จิตมันเป็นของช้า ครั้นเมื่อเห็นตัวจิตแล้ว จิตจะกลายเป็นตัวได้คราวนี้ ไม่ใช่จิตไม่มีตัว ผู้เห็นมาแล้วก็เรียกว่ามันมีตัวมันก็เห็น แต่ก่อนนั้นเห็นแต่เงา คือจับตัวไม่ได้ ทีนี้ถ้าหากคุมจิตได้แล้วนะ จิตจะเป็นตัวทีเดียว คือจะเห็นด้วยความด้วยความ รู้สึกของตนเอง แต่จะมาแสดงคนอื่นดูไม่ได้ คือความรู้เท่านะรู้เท่าตัวจิต เมื่อรู้เท่ารู้ตัวจิตจิตมันก็เป็นตัวเท่านั้น เป็นของมีตัว ความเป็นจริงมีตัวแต่ว่ารูปเรียก จิตเป็นรูปเป็นรูปขึ้นมา อรูปผสมกันฉะนั้นเหมือนกัน คราวนี้ถ้าหากว่า เราควบคุมจิตตัวนี้แหละ ได้แล้วคราวนี้ จิตตัวนี้แหละ ที่เราคุมได้นี่แหละ มันจะเกิดอุบายปัญญาขึ้นมาภายใน ด้วยตนเอง จะเกิดความรู้สึกด้วยตนเอง ในสิ่งสารพัดทั้งปวงตามเป็นจริง เช่นเห็นสังขารเป็นตัวทุกข์ บรรดาสังขารรูปทั้งหลายปรากฏขึ้นมาแล้วจะต้องมีสิ่งกระทบกระเทือน อยู่เฉยๆไม่ได้ จะเป็นต้นไม้ภูเขาก็ตาม นอกจากคนไปแล้ว แต่จะต้องมีสิ่งกระทบ เช่นแดดลมฝน หรือสิ่งอื่นเนี่ยต้องมากระทบ ก้อนหินนี่แหละ มันอยู่ดีๆเนี่ย ไม่ได้ประวาดรังแกผู้ใดละ แต่มันก็จะต้องกระทบ คือแดดจะต้องมาเผาให้ร้อน ฝนจะตกมาให้ชุ่มให้เย็น ลมจะต้องมากระทบ บางทีอาจจะแตกจะหักไปก็ได้ อาการลักษณะทั้งหลายเหล่านี้นั่นเป็นอาการของความทุกข์ สิ่งที่มากระทบเขานั่นน่ะแสดงถึงอาการของของความทุกข์ ยิ่งมาพิจารณาเรื่องตัวของคนเราแล้ว มีตา สำหรับไว้ดู หูไว้สำหรับฟัง จมูกก็สำหรับดมกลิ่นลิ้นสำหรับรับรส โดยเฉพาะเรื่องลิ้นอันเดียวลองคิดดูดู เดี๋ยวถูกเผ็ดเดี๋ยวถูกเค็มเดี๋ยวถูกหวานถูกเปรี้ยว ร่างกายเดี๋ยวถูกร้อนถูกเย็น ถูกเจ็บถูกไข้ได้ป่วยในประการต่างๆ ถ้าหากเราคุมจิตให้อยู่นิ่งแล้วนะ เรื่องทั้งหลายนี้จะปรากฏชัดว่าเป็นของทุกข์ อำนาจของความสงบจิต มันอยู่ในที่ที่เดียว ถ้าจิตไม่สงบแล้วนั้น ทุกข์ทั้งหลายนี้จะไม่ปรากฏ ถึงมีก็ผ่านพ้นไปไม่ได้สนใจ หรือลืมไป เหมือนกับน้ำที่มันใส จิตที่นิ่งเหมือนกับน้ำที่ใส สิ่งใดตกลงไปในน้ำที่ใสๆจะต้องเห็นหมด หรือไม่เช่นนั้นเงาก็จะต้องปรากฏที่น้ำที่ใส สิ่งใดว่าผ่าน ก็จะต้องปรากฏ จิตที่นิ่งก็เหมือนกับน้ำใส อาการของ สิ่งแวดล้อมอยู่ในจิต คือสิ่งที่กระทบกับจิต คือรูปของเราปรากฏเนื่องด้วยจิต ตาเห็นก็จิตเป็นคนเห็นหูได้ยินก็หูไอ้จิตเป็นคนได้ยิน จมูกถูกกลิ่นก็ลิ้นเป็น ถูกรสก็เป็นจิตเป็นคนรู้สึก กายถูกสัมผัสเย็นร้อนนอนแข็งก็จิตนั่นเป็นคนรู้สึก กายธรรมดาเหมือนคนตายแล้วไม่มีความรู้สึกอะไร การรู้สึกทั้งหลายของจิตนี่แหละสิ่งแวดล้อมของจิตนี่แหละ มันกลับให้เกิดความชัดเจนขึ้นมาคือเกิดอุบายปัญญา เนื่องจากจิตสงบเป็นหนึ่ง คราวนี้อนุบายปัญญาที่เกิดขึ้นมาคือสิ่งแวดล้อมของจิตนั่น ที่ปรากฏขึ้นมาจะกลับกลายให้เกิดอุบายปัญญาให้เราคิดนึกถึงเรื่องนั้นไม่รู้หาย แล้วก็จะพิจารณาตายต่อไป ถึงเรื่องความเกิดแก่เจ็บตาย ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกจะต้องเป็นอย่างนี้ มันก็จะต้องเห็นโทษทุกข์ เพราะเป็นของเบื่อหน่าย ไม่พึงพอใจและปรารถนา แล้วก็หาอุบายที่จะหลีกเล่นและพ้นเสียจากความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยวิธี อุบายต่างๆในการทำคุณงามความดี โดยการปล่อยวาง ไม่ยึดไม่ถือ คือลองไปเทียบกันได้นี่ จิตเมื่อเราเป็นนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวคือเราปล่อยวางไม่ยึดถือ สิ่งแรงความงบมันก็สงบเย็น เป็นสุข อย่างที่ว่านัตถิสันติปรังสุขังความสุขในเสมอด้วยความสงบไม่มี เมื่อสิ่งที่ เมื่อมันสงบแล้ว มันเครื่องปล่อยวาง จึงได้รับความสุข ในสิ่งที่มันสิ่งแวดล้อมของจิตที่มันกระทบอยู่นั้น มันจะตามไปเห็นไปรู้เท่า เพราะ เราออกจากจิตเป็นหนึ่งไปยึดถือ มันยังค่อยเป็นทุกข์เดือดร้อน ถึงว่ามันจะค่อยเกิดอุบายต่อไปว่า เป็นเหตุให้เราพยายาม ที่จะปล่อยวาง ทอดทุระ ยอมสละ เข้าถึงความสงบอบรมให้มี สันติคือความสงบอยู่คนเดียว มันต้องต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ ไม่ใช่เราจะไปคิดค้นโดยความฟุ้งซ่าน เราที่คิดค้นโดยความฟุ้งซ่าน คิดไปสักหน่อยก็คิดไปเถอะ ไม่ได้เห็นไปจากแจ้ง ชัดเจนในตนเอง นั่นเป็นเหตุให้เกิดความสลดสังเวชและเบื่อหน่ายได้ ถ้าไม่มีความสงบแล้ว คิดไปก็ฟุ้งไปใหญ่ ถ้าเจอมาเปลี่ยนมันก็น้ำที่มันขุ่นเป็นตม แล้วน้ำขุ่นเป็นโคลน สิ่งใดที่ตกลงไปในน้ำขุ่นนั้น จะงมไม่เจอและจะจะไม่มองเห็นเลย ในน้ำที่เป็นโคลนในน้ำที่เป็นของขุ่นเงาก็จะไม่ปรากฏ จึงว่าอย่าไปคิดด้วยความ ฟุ้งซ่าน คิดด้วยความฟุ้งซ่านก็จะเห็นได้ตามคนอนุมาน ได้ตามตลับตำราที่ว่ามา จะไม่เป็นของรู้ด้วยตนเอง จะเป็นการรู้จากคนอื่นหรือสิ่งอื่น ก็จะไม่เป็นธรรม ถ้าธรรมะต้องเป็นปัจจตัง รู้เฉพาะตนเองคนอื่นไม่สามารถที่จะ มาตัดสินเราได้ เราเป็นของจริงอย่างนั้น ผู้รู้ด้วยตนเองนั่นมัน ที่เรียกว่าปัจจตังมันต้องอาศัยหลักคือความสงบนี้เสียก่อน เป็นหลัก จึงจะเป็นปัจจตังได้เชื่อมั่น ในความรู้นั้น ไม่เสื่อมคลาย นั้นท่านจึงว่า เวทิตโพวิญญูหิ วิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตนเอง ไม่ใช่เชื่อคนอื่น ธรรมะที่เป็นปัจจตังรู้ด้วยตนเองนั้น เป็นธรรมะขั้นสูง เป็นธรรมะอันที่เอาจริงเอาจังคือ ที่จะให้ เราพ้นจากกองทุกข์ในวัฏสงสารโดยการเห็นด้วยตนเอง ไม่ใช่เชื่อคนอื่น ถ้าเชื่อตนเองเห็นด้วยตนเองแล้วนั้น ไปอยู่ในที่ใดๆก็จะปลื้มปีติภูมิใจของตนเองอยู่ตลอดเวลา ความพยายาม คือการทำความเพียร การหัดภาวนา ก็จะไม่ได้ท้อถอย เป็นธรรมดาสิ่งไหนที่เราเห็นด้วยตนเองนะจะต้องชอบต้องรัก ต้องยินดีพอใจเป็นธรรมดา ไม่หลงเชื่อคนอื่นด้วย คนอื่นจะว่าไม่ไม่ดีหรือไม่ถูกไม่เชื่อใครทั้งนั้น เพราะเป็นของส่วนตัวเฉพาะเป็นปัจจตังเฉพาะส่วนตัว นั่นแหละที่จะเข้าหลัก ของการภาวนาทำสมาธิ จึงจะเข้าหลักปฏิปทาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ถึงตรงนั้นแล้ว ยังยังไกลยังห่างไกลนะ ฉะนั้นเราจึงพยายามทุกคน เพื่อเข้าถึงจุดนั้น ที่จะเข้าถึงจุดนั้นจึงว่าอย่าลืม ให้ทำความสงบซะก่อน แต่รีบด่วนเกินไปอยากจะได้ความรู้ความฉลาดอยากจะให้เกิดปัญญาอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นว่าความสงบเป็นความโง่ เป็นการทำให้ความโง่เขลา ไปที่ไหนที่ไหนก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ คนเราไม่รู้จักโง่มันจะฉลาดได้อย่างไร โง่ของตนเองไม่มาทันรู้จักจะไปฉลาดได้อย่างไร ความสงบเป็นของโง่ได้รู้จักแล้วหรือยังความสงบนะโง่ของความสงบได้รู้จักมาหรือยัง เคยทำแล้วหรือยังเคยเป็นแล้วหรือยัง โง่คือความสงบนั้น ไปที่ไหนที่ไหนก็เคยพูดอย่างเงี้ยอย่างน้อยที่สุดเราทำความสงบลงไปแล้วว่าเราเป็นคนโง่ เราก็ฉลาดขึ้นมาแล้วเรารู้จักเราโง่เราก็ฉลาดขึ้นมาแล้ว อันนี้คนกลัวโง่นั่นน่ะยิ่งโง่ใหญ่ คือความสงบที่เรียกว่าโง่นี่จะไม่ไม่ทันรู้จักซ้ำ มันจะไปรู้จักอะไรอีกต่อไปนอกจากนั้นอีก ความสงบของตนที่ตนเรียกที่เรากลัวว่าเป็นของโง่นั่น เราก็ยังไม่ทันรู้จักซ้ำและยังไม่ทันเป็นเจ้าโง่นั้น มันฉลาดได้ยังไง ความฉลาดมันตามมาที่หลัง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหาไม่ผิดมันก็ไม่มีความรู้ มันก็ไม่รู้จักถูก จะได้ถูกเทียวไม่ได้แล้ว มันต้องผิดมาทางนั้นน่ะใครๆก็ต้องผิดมาทางนั้นน่ะ ทุกคนไม่ใช่ฉลาดนั่นแต่เกิดมา มันต้องโง่กว่านั้นเนี่ยก็เราฝึกฝนอบรม คนไหนถ้าไม่รู้จักตนโง่แล้วกันจมอยู่ตลอดวันตายโง่ตลอดวันตาย จมอยู่ในความโง่ตลอดวันตาย ถ้าคนใดรู้สึกตนว่าตนเป็นคนโง่แล้วจะพยายามสร้างความฉลาดคือรู้รอบในเรื่องโง่นั้น ความฉลาดค่อยเกิดมีขึ้นมา มันเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น จึงว่าอย่าพากันดูกลัวโง่เลย โง่ในสมาธิภาวนาเอกัคคตาจิตเอกัคคตาลมโง่อย่างนี้โง่อย่างดีนะ โง่อย่างวิเศษวิโส แต่ขอโง่เสียก่อน อย่าเพิ่งไปต้องการความฉลาดก่อนเลย ถ้าไปหาได้ความฉลาดค้นคว้าคิดคิดค้นนั่นนี่ต่างๆอยากจะเอาความรู้ความฉลาดยิ่งโยโสขึ้นมาแล้ว จมอยู่ในปากความโง่นั่นนะ ไม่มีขันมันไม่มีความฉลาดเลยสักที นี่เป็นอุบาย สำหรับที่จะป้องกันให้เรา ละความทะเยอทะยานดิ้นรน และก็ของเป็นจริงด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนจงพากันจำอุบายอันนี้ไว้ใช้พิจารณาต่อไป เอาละที่แสดงมานี่ก็พอสมควรแล้ว